โอเคครับ ล่าสุดก็รับมาอีกแล้วนะครับผมเป็นจำนวน 96 บาทนะครับ ได้รับเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมนะครับผมเวลา 3:50 น.กับแอปพลิเคชันที่ทำในมือถือทำฟรีไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะครับผมแค่มีโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook TikTok Line หรือว่า Instagram นะครับผมซึ่ง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการทำก็กรุณาดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมถ้าดูคลิปนี้จบรับรองว่ามีเงินไปใช้กันแน่นอนครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการสมัครแอปหาเงินแอปนี้นะครับผมโดยที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วจะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับผมเลื่อนลงมาแล้วก็กด คลิกเพื่อรับรางวัล5 บาทตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องลงทะเบียน ในเว็บนะครับให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลดมาก่อนนะ ก็สำหรับคนใช้ iPhone ก็ดาวน์โหลด iPhone นะครับ Android ก็ Android นะครับโหลดมาเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ให้กดตรงนี้ครับลงทะเบียนบัญชีนะ รบกวนกรอกหมายเลขเนี่ยครับก็กรอกตามนี้นะครับเบอร์โทร กรอกเบอร์โทรเสร็จปุ๊บก็กดรับรหัสยืนยัน OTP นะครับแล้วเพื่อนๆก็ตั้งรหัสเชิญ ตรงนี้สำคัญนะครับกรุณากรอกรหัสเชิญ ให้เพื่อนๆนะครับใส่ไปนะครับ6761นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วพอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีทำ กันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตตรง ID ของเรานะครับผมนี่ตรงข้างบนนี้นะ ID ของผมจะเป็น6761นะครับให้เพื่อนๆจำของเพื่อนๆไว้นะก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการเปิดใช้งานบัญชีกันก่อนเลยนะครับผมให้เราไปตรงที่ภารกิจนะและกดเข้าไปภารกิจสำหรับมือใหม่นะครับผมก็คือเพื่อนๆจะยังไม่สามารถทำภารกิจพวกนี้ได้เลยนะครับคือต้องไปลงทะเบียนกับ เจ้าของเว็บก่อนนะครับให้เจ้าของเว็บเขาเปิดบัญชีให้เรานะ ก็กดเข้ามานะครับภารกิจสำหรับมือใหม่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ แอด ID Line นี้ไปนะ กดคัดลอกแล้วก็แอด Line นี้ไปนะครับผม เมื่อแอดไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับ แจ้ง ID เมื่อกี้นะครับผมที่ผมให้ดูนะแจ้งมาแล้วเขาก็จะบอกว่าลูกค้าสามารถทำภารกิจมือใหม่ได้เลย สามารถทำภารกิจมือใหม่ได้เลยคือยังไงก็คือให้เราแคปหน้าจอที่เราแชทกับเขาหน้าจอนี้นะครับผม กดแคปหน้าจอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆย้อนกลับไปที่ภารกิจเมื่อกี้นะครับ ย้อนกลับมาที่ภารกิจนี้นะ และให้เพื่อนๆเนี่ย กดตรงแนบส่งภาพแคปภารกิจเนี่ยให้เพื่อนๆเอาภาพที่คุยกับเขาเมื่อกี้เนี่ยมานะครับผมแล้วก็กรอก ID Line ของเพื่อนๆแล้วก็กดยืนยันข้างล่างนี้นะครับผม พอกดยืนยันเสร็จก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บัญชีของเพื่อนๆก็จะสามารถใช้งานได้แล้วก็ สามารถทำภารกิจเหล่านี้ได้แล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป สอนสมัคร อย่างละเอียดเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบให้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ